แล้วก็ด้านนี้นะครับมีการปูหินอ่อน ปูหินอ่อนคอร์สกันต่อเนื่องกันไป ด้านบนนั้นก็ช้อนสังรำแล้วก็คูบตู ผ่าน ก็จะสวยงามแบบนี้ ถ้าสำเร็จก็คงสวยงามอย่างยิ่งทีเดียว นี่คืองานอัปเดตงานในวันนี้ ก็สาธุกับหลายๆท่านได้ร่วมบริจาคค่าปูตารางเมตรละ320 บาทเข้ามาหรือว่าเป็นแผ่นหินอ่อนเลยนะ 2,800 บาท ก็ร่วมบุญกันเข้ามานะ ก็ถ้าเป็นของดีๆมันก็จะมีราคาสูงตามราคาของมันนั่นแหละนะ อย่างเช่นหินอ่อนอิตาลีเราซื้อมาก็ เขาขาย 3,200 เขาเห็นเป็นวัดป่าภูผาสูงเขารู้จักก็ลงมาเหลือ 2,200 ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ แต่ละจุดก็มีราคาของมัน ซึ่งเราจะไปเอาของเขาฟรีก็ไม่ได้ ของซื้อของขายก็ต้องซื้อขายกัน ตามสมควร อะไรนี่คืองานแล้วก็เราจะมีปูด้านหลัง หลังพระนอนปางปรินิพพานก็มีปูด้านหลังนี่ด้วยเหมือนกัน หลายๆจุดเราเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เราจะปูหินอ่อนทั้งหมดเลยนะ บนโน้น ช้อนสังรำแล้วก็คูบตูลุยอยู่ด้านบน ส่วนทีมช่างปู ก็เตรียมแล้วในวันนี้นะ ก็ถือว่างานของเราก้าวไปอันนี้เหลือเท่าไหร่ช่องนี้เอกริน ช่องนี้เหลือเท่าไหร่เราสั่ง border มา30พอไหม หรือ ฮะ ซอยออกหน่อย อันนี้เหลือประมาณเท่าไหร่ ที่เราสั่งเอาไว้ พอ30ไหมหรือว่าตัดออกหน่อย หรือ20ตัว
ตัดแผ่นนี้ครับอาจารย์
อ๋อตัดแผ่นใหญ่เหรอ
ตัดแผ่นใหญ่
โอเค
เมื่อวานเขาปู